เอวัมเม
ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้
สุตัง เอกังสม
สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
ยังภควาภา ราณสียังวิหารติอิสิปตเน
ใกล้พระนครพาราณสี
มิคทาเย
ณ ที่นั้นแล
ตาระโค
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ภควาปัญจวัคคีเย
ตรัสเรียกภิกษุปัญจวัคคีย์มาแล้วตรัสว่า
ภิกขุอามันเตสิทเว
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
เม ภิกขเว
ส่วนสุดสองอย่างนี้
อันตาป
อันบรรพชิตไม่ควรเสพ
ปชิเต นะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค
คือ หนึ่ง การหมกมุ่นอยู่ด้วยกามสุขในกามทั้งหลาย เป็นของเลวเป็นของชาวบ้าน
หิโน ธัมโม โปตุ
เป็นของปุถุชน
ชนิโก
ไม่ประเสริฐ
อนาริโย
ไม่ประกอบด้วยประโยชน์
อนา ตสันนิโตโย
สอง
จายังอัตตกิลมฐานุโยโคทุโข
การทำความเดือดร้อนแก่ตนเป็นทุกข์ ไม่ประเสริฐ
อนาริโย
ไม่ประกอบด้วยประโยชน์
อนาตสันนิโตเอ
ข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลาง
เต เต ภิกขเว
ไม่เข้าไปใกล้ส่วนสุดสองอย่างนี้
อุโภ อันเต อนุปคัมมมาชิมาปฏิป
อันตถาคต ได้ตรัสรู้แล้ว เป็นปฏิปทา
ทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณ
ก่อให้เกิดจักษุ ก่อให้เกิดญาณ
ีญาณกรณ
เป็นไปีเพื่อสงบระงับ
อุปสมายะอภิญญายสัมโพ
เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อการตรัสรู้
ธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพ
เพื่อนิพพาน ก็ข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลาง อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว เป็นปฏิปทา ก่อให้เกิดจักษุ ก่อให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อการตรัสรู้
ธายนิพพานายสังวัตติอยัมเม
เพื่อนิพพานนั้นเป็นไฉน คืออริยมรรค
วะอริโย
อันประกอบด้วย
อัฏฐังคิโกมาโคไสยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมา
องค์แปดนี้แหละ ซึ่งได้แก่ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ
อาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมา
ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจชอบ ข้อปฏิบัติ
ธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเท
อันเป็นสายกลางนี้แล อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว เป็นปฏิปทา ก่อให้เกิดจักษุ ก่อให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อการตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ เป็นทุกขอริยสัจ คือแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ แม้ความเศร้าโศกความร่ำไรรำพัน ความเสียใจ
วทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเย
และความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ความประสบสิ่งอันไม่เป็นที่รัก
หิสัมปโยโค
ก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์
ทุโข ปิเยหิวิปโยโคทุโข
ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น
ยัมปิชังน
ก็เป็นทุกข์
ลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัญญายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตระตาตราภินันทินีไสยทีตังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโย
โดยย่อ อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นทุกขสมุทัยอริยสัจ คือตัณหา อันทำให้เกิดอีก ประกอบด้วยความเพลิดเพลินและความกำหนัด มีปกติทำให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆได้แก่ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นทุกขนิโรธอริยสัจ คือความดับ
ตัสสะเยวตัณหายะอเส
ด้วยการสำรอก โดยไม่เหลือแห่งตัณหานั่นแหละ
สวิราคนิโรโท
ความสละ
จาโค
ความวาง
ปฏินิสัพโพโมติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธ
ความปล่อย ความไม่อาลัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ
คามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคไสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต
คืออริยมรรค ประกอบด้วยองค์แปดประการนี้แล ได้แก่ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ การเลี้ยงชีพชอบ
สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมา
ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจชอบ
ธิ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
อริยสัจจันติเม
จักษุ ญาณ
ภิกขเว
ปัญญา
ปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข
วิชชา แสงสว่าง เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ ทุกข อริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนั้น ควรกำหนดรู้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพ
จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง
อนันนุสุเต
เกิดขึ้นแล้วแก่เรา
สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโย
ในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนั้น เราได้กำหนดรู้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ
ญาณ ปัญญา วิชชา
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย
แสงสว่าง เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ
อริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพ
ปัญญา วิชชา แสงสว่าง เกิดขึ้นแล้วแก่เรา
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย
ในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจนั้นควรละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ
อริยสัจจังปหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโท
ปัญญา วิชชา แสงสว่าง เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจนั้น เราละได้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ
อริยสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมภิกขเว
ปัญญา วิชชา แสงสว่าง เกิดขึ้นแล้วแก่เรา
ปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโท
ในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนั้น ควรกระทำให้แจ้ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ
อริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพ
ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ
เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนั้น เราได้กระทำให้แจ้งแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก
เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ
อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา
อริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเว
วิชชา แสงสว่าง เกิดขึ้นแล้วแก่เรา
ปุเพ
ในธรรมทั้งหลาย
อ นันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพ
ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้น ควรเจริญ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลาย
อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเก
ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้น เราได้เจริญแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ญาณทัศนะ ความรู้เห็น ตามความเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่ประการนี้ มีรอบสาม มีอาการสิบสองอย่างนี้ ยังไม่บริสุทธิ์เพียงใด เราก็ยังไม่ยืนยันว่า เป็นผู้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก
โลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสมณพรหมณิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ
พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์เพียงนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ปัจจัญญาสิงยโตจะโคเม
ก็เมื่อใด ญาณทัศนะ
ภิกขเว
ตามความเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่ประการนี้
อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอัตาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสมณพรัมมณิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทาสนังอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาติธานิปุนาภโวติอิธรรมโวจะภะคะวาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิ
มีรอบสาม มีอาการสิบสองอย่างนี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว เมื่อนั้น เราจึงยืนยันว่า เป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ ก็ญาณทัศนะ เกิดขึ้นแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้พบใหม่ ไม่มีอีก พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนี้ ภิกษุปัญจวัคคีย์ มีใจยินดี ต่างชื่นชม พระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
จะปนวายากรณาสมิงปัญญมาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังวีตมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภุ
ก็เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้อยู่ ดวงตาเห็นธรรม อันปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้เกิดขึ้นแก่ท่านโกณทัญญะว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวง ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ครั้นผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประกาศธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว
มมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเว
พวกภูมิเทวดา ได้ประกาศว่า นั่นธรรมจักรอันยอดเยี่ยม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงให้เป็นไปแล้ว ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้พระนครพาราณสี อันสมณพราหมณ์ เทวดา มาร
นวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ
พรหม หรือใครๆในโลกให้หมุนกลับหรือปฏิเสธไม่ได้
โอมานัง เทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเท
พวกเทพชั้นจาตุมหาราช ได้ฟังเสียงของพวกภูมิเทวดาแล้ว พวกเทพชั้นดาวดึงส์
วานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสา
ได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นจาตุมหาราชแล้ว พวกเทพชั้นยามา
นังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเท
ได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นดาวดึงส์แล้ว พวกเทพชั้นดุสิต
วานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเท
ได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นยามาแล้ว พวกเทพชั้นนิมมานรดี ได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นดุสิตแล้ว พวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวดี
วานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุ
ได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้น นิมมานรดีแล้ว พวกเทพ ที่นับเนื่องในหมู่พรหม
สาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวา
ได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวดีแล้ว ได้ประกาศว่า
สัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตต
นั่นธรรมจักรอันยอดเยี่ยม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงให้เป็นไปแล้ว ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้พระนครพาราณสี
รังธรรมจักกังปวัติตังอาปติวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเว
อันสมณ พราหมณ์ เทวดา
นวามาเร
มาร
นวา พรัมมุนาวาเก
พรหม หรือใครๆในโลก
นะติวาโล
ให้หมุนกลับหรือปฏิเสธไม่ได้
กัสมิ ติ
อิติหะเต
เพียงครู่เดียว
นะ
คะเน
เท่านั้น
นะเต
เสียงเป่าประกาศ
นะมุหุเตนะยาวะพรัมมโลกาสัทโทอาภุคาชิอายัญจะทัสสห
ได้กระจายขึ้นไปถึงพรหมโลกด้วยประการฉะนี้ ทั้งหมื่นโลกธาตุนี้ ก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น
สีโลก ธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอลาโร
ทั้งแสงสว่างอันเจิดจ้าหาประมาณมิได้ ก็ปรากฏในโลก
โอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโย
ล่วงเทวดานุภาพ ของเทวดาทั้งหลาย ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเปล่งอุทานว่า ผู้เจริญทั้งหลาย โกณทัญญะ ได้รู้แล้วหนอ
อัญญาสิวัต
ผู้เจริญทั้งหลายโกณทัญญะได้รู้แล้วหนอ
โพ โกนทัญโย ติอิติหิทังอายสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทัญโย
เพราะเหตุนั้น คำว่าอัญญาโกณทัญญะนี้ จึงได้เป็นชื่อของท่านโกณทัญญะ
ต เว วนา มัง
ด้วยประการฉะนี้แล
อาโห สิ ติ